มันจะมีสักกี่คนที่ตั้งคำถามให้กับตัวเองว่าตายแล้วฉันจะไปไหน นี่ เพราะฉะนั้นชั่วโมงนั้นจึงบอกได้เลยว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นเลย ความสวยความหล่อเงินทองทรัพย์สินยศถาบรรดาศักดิ์ มันเห็นคนทุกข์เลยนะ ยิ่งมียิ่งทุกข์ยิ่งมียิ่งติด นะ คนเหล่านั้นจะไม่ได้ไปเกิดง่ายๆเลย เพราะจิตมันถูกจองจำอยู่กับโลกโลกียโลก จิตถ้ามันมีความโลภมีความโกรธมีความหลงแล้ว มันจะไปไหนอะคราวนี้มันก็ดึงตัวเองไว้ขังตัวเองไว้ นะ ขังแบบไหนขังเหมือนเราอยู่เป็นครอบครัวนี่แหละ ตัดลูกได้ไหม ตัดแม่ได้ไหม ตัดสามีได้ไหมตัดภรรยาได้ไหม ถามว่าไอ้สิ่งที่มันผูกเราไว้ มันไม่ใช่เชือกนะ เราไม่เห็นตัวผูกของมันนะ เหมือนเราไปยึดบ้านยึดรถยึด ครอบครัว ยึดความรักอย่างเงี้ย มันไม่มีโซ่นะไม่มีเชือกนะ แต่มันจะสามารถที่ผูกเราไว้ ได้เขาเรียกว่าเส้นใยแห่งตัณหา นี่ความอยากตัวนี้ ตัณหาที่มันพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินตรึงคานจงสละเสียเถิด จะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสาม นะ เห็นไหม คือคนเราจะไปทำเอาตอนตาย มันไม่ทันหรอก นะ จะไปทำเอาตอนที่มัน ฟังธรณีกันแสงแล้ว นะไม่ทันหรอก นะ3 ปี พระอาจารย์ อยู่กับมรณานุสติอยู่รูปเดียวบนภูเขาลูกนี้ ธุดงค์ขึ้นมาก็มาที่ด่านพระอินทร์ นะไม่มีพระไม่มี ผู้คนมีแต่ป่า ห่างไกลหมู่บ้านตกกลางคืนนี่เงียบกิ๊บเลย เงียบแบบนี้เลยเสียงรถก็ไม่มีเสียงอะไรไม่มี คิดดูสมมติว่าพวกเราเป็นพระอาจารย์ แล้วอยู่แบบเนี้ย คนเดียว มืดไปหมดไม่มีไฟฟ้า มีแต่แสงเทียนเท่านั้น ที่ เอาขี้เทียนมาต้มใส่กระป๋องแล้วทำเป็นไส้ขึ้นมานะเวลาเราต้มมันก็เหมือนกับ เวลาน้ำตาเทียนมันไหลมันก็ไหลเข้ากระป๋องเหมือนเดิม แค่อยู่แบบนั้น สมมุติเหมือนตัวเองเป็นคนตายทุกวัน นะ อยู่แบบเนี้ย3 ปี 4 ปี 5 ปี นะแต่3 ปีแรกนี่ มันรู้สึกเบาสบายเราไม่มีอะไรเลยยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่มีใครจะรวยใครจะจนก็ไม่ได้สนใจ คือเราบิณฑบาตได้กินข้าวก็พอแล้ว เพราะเราไม่ต้องการอะไร เราต้องการแต่บุญ นะ ตกกลางค่ำกลางคืนมาก็ย้ายที่ไปพักตรงนั้นบ้างเงื้อมผาตรงนี้บ้าง มันโคตรมีความสุขเลย อยู่กับคำว่าไม่มี แต่คนที่เขามี เขากลับพากันทุกข์ มีแล้วไม่พอแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน นะ แต่เราไม่มีอะไรเลย นะ ไม่มีไม่ผูก นะไม่ยึดอะไรทั้งสิ้น นะ แม่ก็ไม่ยึดครอบครัวก็ไม่ยึด ทุกคนเกิดมา ตัวคนเดียว เวลาตายก็ตายคนเดียว ชาติก่อนอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ชาติก่อนก็อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนพระอาจารย์มาก่อน พ่อก็อาจจะเป็นเพื่อนเรามาก่อนอย่างนี้ แต่มาภพนี้มาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ มาเป็นสมมุติ นามตามท้องเรื่องเฉยๆ ชาติหน้าก็ไม่รู้ใครจะไปเกิดเป็นอะไร กว่าจะกลับมาโคจรมาเจอกันได้นะคนเรา ชาตินี้เรากลับมาเจอกันก็จริง แต่ชาติก่อนล่ะ นะ มันกี่ชาติ เราถึงมาเจอกันในชาตินี้ นะชาตินี้บางคนที่เคยร่วมบุญกับเรามาเคยมีบุญสัมพันธ์กับเรามาอาจจะมาเป็นแมวก็ได้ นะอาจจะมาอยู่ในคาบของสุนัขก็ได้ เห็นไหมแต่เขาก็คือเพื่อนร่วมโลก ผู้มีบุญสัมพันธ์กับเรา ถ้าเราเชื่อในเรื่องของพระพุทธศาสนา คืออะไร ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แล้วกว่าเราจะมาเจอกัน แล้วเราจะมาเกลียดกันทำไม เหมือนสามีภรรยา นะเหมือนแต่ละคนนี่ผัวตายหมดแล้ว มาบวชชีเนี่ยนะ เกือบหมด นะ เวนิสอย่างเงี้ย ก็ตายแล้วไอชีนวลผัวก็ตายแล้ว ตอนนี้เวนิสก็60 กว่าแล้ว นะ ถามว่า เรานึกไหม เรานึกไหมว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะ เรากลับไม่ทำสิ่งดีๆให้กัน นะแต่เรากลับงอนกันไปงอนกันมาด่ากันไปด่ากันมาอย่างนี้ก็มี แต่เมื่ออีกคนลาโลกไปแล้ว ทำไมเราอภัยให้กันได้ นะ ทำไมเราไม่ผูกใจเจ็บอย่างเงี้ย นะ จะนึกถึงแต่คุณงามความดี สิ่งดีๆที่เขาเคยทำกับเราไว้ จะเอาคืนแม้วินาทีเดียวยังไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ภพนะจึงจะได้กลับมาเจอกันแบบนี้อีก นะเพราะการโคจรของดวงจิตเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่บุญกรรมไง นะบางทีบางคนก็ไปเกิดเป็นเดรัจฉานไม่รู้ว่ากี่ภพ ถึงจะได้มา เป็นมนุษย์ บุญไม่พอเป็นมนุษย์ไม่ได้ นะขนาดพญานาคเนี่ย แต่บุญเขาไม่พอเขาก็ยังเป็นนาคอยู่ เขายังไม่สามารถที่จะมาเป็นมนุษย์เหมือนเราได้ แต่สำคัญเมื่อมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะมาโกรธกันทำไมจะมาเกลียดกันทำไม มันอยู่เป็นปลาในข้องเดียวกัน นึกออกไหมว่าปลาในข้องเดียวกัน มันคอยตายไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว พญามัจจุราชหมายหัวไว้หมดแล้ว นะ เพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่ร่วมกันคือบุญกรรมมันปั้นแต่งมามันจัดสรรมานะ คนที่มีวิบากร่วมกันก็จะมาเจอกันในลักษณะเจ้ากรรมนายเวร เห็นอะไรก็จะไม่พอใจ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เพราะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันมันก็จะขัดหูขัดตาไปหมด นะ เพราะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่า ถ้าเราไม่ชดใช้ ถ้าเราไม่อโหสิกรรมให้กัน ชาติหน้าเจออีก นะดีไม่ดีไอ้คนที่เราไม่ชอบเนี่ย หมดเวลามันจะเจอกันมันโคจรไปเจอกันนะดวงจิตนะ ก็อาจจะเป็นอะไรนะคราวนี้นะ อาจจะเป็นสามีภรรยา ชาตินี้เป็นเพื่อนกันแต่ไม่ถูกกัน มันเริ่มผูกแล้วนะจิตเนี่ยผูกเวรพอมันผูกเวรแล้วคราวนี้ไปเกิดเป็นสามีภรรยากัน ทุบตีกันอยู่ตลอด นะแต่รักกัน แต่ทุบตีกันอยู่ตลอดบางคนไปเกิดเป็นลูก นะบางคนไปเกิดเป็นพี่ชายน้องชาย นะ มันไปไม่ไกลหรอก มันจะวนเวียนมาเจอกันสักวันใดวันหนึ่งก็ได้ เพราะมันคือเจ้ากรรมนายเวร นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเห็นแบบนี้ พระองค์จึงบอกให้คนเราอโหสิกรรมให้กันซะ เหมือนกับเวลาเราไปขอขมากรรมอยู่โลงศพอ่ะ มันจะเกิดประโยชน์อะไรอ่ะ นะ เพราะอีกคนหนึ่งไม่รับรู้แล้ว นะไปขอขมาตอนอีกคนหนึ่งเป็นศพนะเกิดประโยชน์ไหม ไม่เกิดประโยชน์เลย เหมือนเอาข้าวไปให้กินเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าได้กินหรือไม่ได้กิน ไอ้ตอนที่พ่อแม่ยังไม่ตายทำไมไม่หาให้กิน นะแต่พอตอนตายแล้วแม่เอ้ยมากินข้าวนะเอิญมากินข้าวเอิญมากินน้ำ นะ พากันไห้ นะ เสียอกเสียใจเมื่อคนหนึ่งลาโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้เราก็ ยื้อเวลาไว้เฉยๆรอวันตายรอวันดับ นะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะคนเรา สำคัญที่จิตในแต่ละวันจะบันทึกบาปหรือบันทึกบุญเข้าไปเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไปเสียเวลาอยู่กับบาป นะ บางทีเราไม่อยากบาปนะ แต่สังคมมันพาเราบาปก็มี เหมือนเราเดินไปแทนที่เราจะเดินผ่านไป แต่ที่ไหนได้เพื่อนมันจับกลุ่มคุยกันนินทาว่าไล่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น แต่ถ้าเราก็นั่งอยู่ในกลุ่มนั้นนะ ไม่นานเกินรอ เราก็จะเริ่มออกความเห็นแล้ว นะเกลียดคนนั้นชอบคนนี้ นะในขณะที่เราออกความเห็นกับคนอื่นนะ มันมีบาปแฝงอยู่นะ แต่ถ้าเรามีจิตเมตตาเพื่อนร่วมโลกด้วยกันมันก็เป็นบุญ นะเห็นไหม เมื่อเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่พาทำบาป ไม่นานก็จะเป็นคนบาปพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการคบคนนะ คบคนพาลมันก็จะพาลไปหาผิดนะไม่วันใดก็วันหนึ่ง นะ คบบัณฑิตบัณฑิตก็จะพาไปหาผล ถ้าเราเดินทางหาเพื่อน ที่ดีไม่ได้ ให้เราเดินไปคนเดียว พระองค์บอกแบบนั้นเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าจะมีเพื่อนมากเพื่อนน้อย ถ้ามันมีเพื่อนมากแล้วมันพาเราทำบาป สู้ไม่มีดีกว่า นะ มันเสียเวลาของเราที่จะต้องไป เกิดในภพภูมิที่ไม่ดี นะ ถ้าไปหลายคนแล้วมันดีไม่ได้เดินไปคนเดียวเลย นะเป็นแบบนั้น